สารพันข่าวสารวันนี้ พบกับคุณทวดสี่แผ่นดิน อายุ 112 ปี ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นชมสีสันโครงการทันตกรรมพระราชทานเคลื่อนที่ ชาวอีสานฟันดีมีสุข จังหวัดมหาสารคาม ปิดท้ายกับช่วงนี่และเมืองไทย จะพาไปสัมผัสวิถีชีวิตชุมชน ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง จังหวัดสมุทรปราการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ
โอ้ยวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ
ใช่นะครับ ในช่วงนี้แหละเมืองไทยเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกัน
ค่ะ
แถบ
แถวบ้านแถวบ้านแถวบ้าน
ปริมณฑลใช่ไหม สมุทรการปลา
ปลาการต้องให้แก้ตลอดเวลานะคะ
เอาละครับแต่ก่อนจะไปเที่ยวกันนะครับ มีเรื่องมาให้ได้ติดตามกันก่อน มีการค้นพบ
ค่ะ
โครงกระดูก
เหรอ
มนุษย์โบราณนะครับ แล้วก็มีภาพเขียนโบราณด้วยขนาดใหญ่นะครับ
อืม
ไปพบที่อ่าวพังงานะครับอยู่ที่ตำบลคลองเคียนนะครับอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานั่นเองนี่นะครับ
ค่ะ
ที่คุณได้ชมนะครับ คือภาพวาดโบราณที่ชาวบ้านหินร่มนะครับตำบลคลองเคียนนะครับอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาเนี่ยไปพบบริเวณหน้าผาของเขาพระอาจเท่านะครับ มีความกว้าง ของฐานเนี่ยประมาณ 1 เมตรนะครับ
ก็กว้างนะ
ความสูงของรูปเนี่ยประมาณ
อืม
3 เมตรด้วยกัน
โอ้โหใหญ่อยู่นะคะ
เมื่อเอื้อมไม่ถึงนะครับก็คาดว่าจะเป็นรูปโบราณนะครับที่ใหญ่ที่สุดในอ่าวพังงา
อืม
นอกจากนี้ยังพบโครงกระดูกนะครับ คล้ายกะโหลกมนุษย์ กว่าครึ่งศีรษะ
อืมเป็น
คือกว่าครึ่งศีรษะนี่คือศีรษะแล้วบวกขึ้นไปอีก
ครึ่งศีรษะก็เกือบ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 เต็มอ่ะพูดง่าย
ค <laughs> รึ่งเกือบเต็มนะครับ รวมเป็นชิ้นเดียวกันนะครับกับผาหินบางส่วนเนี่ยได้แตกหลุดออกมามีลักษณะคล้ายกราม
ๆอืม
นะครับแล้วก็ยังมีฟันหลงเหลืออยู่ด้วยบางจุดเนี่ยพบกระดูกคล้ายกับขาของมนุษย์นะครับกลายเป็นหินติดอยู่กับก้อนหินก็คือคล้ายๆฟอสซิลอย่างเงี้ยนะ
อุ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
คือนานมากแล้ว
เออ
นะครับก็กระดูกก็กลายเป็นหินนะครับแล้วก็ยังมีเปลือกหอยที่ทับถมกันด้วยนะครับโดยคุณสายันหัสนัยนะครับ ประกอบอาชีพมัคคุเทศก์ท้องถิ่นเนี่ยบอกว่าตัวเองแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปสำรวจหาสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศภายในท้องถิ่นนะครับแล้วก็ได้เดินทางมาบนเขาพระอาจเท่าจึงได้พบกับโครงกระดูกและก็ภาพเขียนโบราณดังกล่าวนะครับทั้งนี้ยังพบร่องรอยการขุดหาสมบัติโบราณมีความลึกกว่า3 เมตรนะครับเนื่องจากบริเวณนี้เนี่ยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าบนเขาพระอาจเท่าเนี่ยมีคาถาเรียกปลาเขียนไว้บนผนัง
อืม เหรอ
นะครับแล้วก็มีถ้ำถ้ำหนึ่งเนี่ยเป็นที่เก็บสมบัติไว้
เนี่ยกับหนังเนี่ย เก็บสมบัติด้วยเหรอคะ
ใช่ไหม Pirate of the Caribbean
นั่นน่ะสิเออใช่เป๊ะเลยนะมีโครงกระดูกด้วยนะคะ
Indiana Jones นะ อ่ะ นะครับโดยมีคำปริศนาเอาไว้ให้แก้ด้วยนะครับว่าเข้า3ศอกออก3วาใครได้มากินไม่หมดแต่ก็ยังไม่มีใครนะครับที่จะแก้คำปริศนานี้ได้ก็หาทางเข้าถ้ำไม่เจอ
คือ อืม เหรอ
นะครับทำให้มีกลุ่มนักล่าสมบัติลักลอบเข้ามาขุดหาสมบัติอยู่เรื่อยๆนะครับจึงอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการดูแลโดยเร็วนะครับเพราะหากปล่อยไว้อาจทำให้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอย่างกระดูกหรือว่าอย่างเงี้ยภาพเขียนอะไรพวกนี้ถูกทำลายไป
ค่ะ อาจจะเป็นแบบของเก่าแก่สมัยยุคแบบโบราณอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าแปลกดี
ใช่ ของเก่าแก่หันไปทางอื่น
เก่าแก่นะคะเพราะว่าเรามีแต่เรื่องแก่ๆนะคะเรื่องโบราณโบราณนะคะ
จะ ที่พูดนี่คือจะเข้าเรื่องต่อไปหรือจะเข้าพี่
ใช่ เข้าทั้งพี่ทั้งเรื่องต่อไปเพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งคุณยายทวด
ครับ
อายุเนี่ยโอ้โห112 ปีด้วยกันนะคะ
แต่ยังดูแข็งแรง
ก็4 แผ่นดินเดี๋ยวไปดูภาพเมื่อสักครู่เห็นในไฮไลท์แล้วนะคะแข็งแรงมากๆนี่คนนี้นะเสื้อสีน้ำเงินที่อยู่ข้างหน้านะไม่ใช่ข้างหลัง <laughs> คุณยายทวดเนี่ยนะคะ
ครับ
ชื่อว่าทวด พั่ว อมรการนะคะเป็นคนนครศรีธรรมราช
ครับ
เนี่ยค่ะนั่งเล่นกับลูกกับหลานอย่างสนุกสนาน
เป็นคน นคร
คนนครนะฮะคนใต้
ปฐมนะ
ฮะ
นครไหน
นครศรีธรรมราชเนี่ยอายุ112แต่ดูร่างกายดิพี่เจี๊ยบ
เออ
เนี่ย40 กว่าแล้วยังไม่แข็งแรงไม่เท่ากับคุณยายเลย
ยัง เอางี้ดีกว่าเห็นน้องกิฟแบบนี้หลายคนเข้าใจว่าเอ๊ะ40-50แล้วหรือเปล่าจริงๆก็70-80แล้วแต่ยังสาวเป๊ะอยู่ขนาดนี้
เหลืออีก70-80
นี่ดูรอยไหมยังเย็บโผล่ปมออกมาตรงนี้
ไม่ใช่รอยไหมรอยธรรมชาติ
อ๋อ นึกว่าไปร้อยไหมมา
ไม่ใช่อะคุณยายดีกว่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะสายตาการสื่อสารเนี่ยดีมากยกเว้นอย่างเดียว
ครับ
หูตึงคือมันตามปกติของคนแก่นะคะทีนี้ก็เลยไปถามลูกสาวลูกสาวนี่70แล้วนะ
อืมอืม อืม ครับ โอ้โห
บ้านนี้เขาแข็งแรงทั้งบ้านเลยอ่ะ
ลูกสาวก็ 70แล้วนะเออ
คุณทวนบอกว่าคุณทวดเนี่ยนะคะเกิดเมื่อปี2445คุณพ่อชื่อพ่อเขียวอันนี้เสียชีวิตไปตอนอายุเท่าไหร่รู้ไหมคุณพ่อเขาอะ
ครับ ครับ
80 ปี
โอ้40 กว่าปีแล้วสิ
มีลูกรวม7คนเสียชีวิตไป2คนคนโตอายุมากที่สุดเลยนะ
ครับ เนี่ย
86 ปี
คนโตต้องอายุมากที่สุดคนโตจะอายุน้อยที่สุดได้ไง
จ้า คือจะบอกมากที่สุด
หมายถึงมีอา ยุยืนที่สุดเออ
86 ปีนะคะทุกวันเนี่ยลูกๆจะเปลี่ยนหมุนเวียนมาดูแลคุณทวดพัวเนี่ยนะคะบอกว่าชอบอุ๊ยนี่เคล็ดลับที่ไม่ลับ
เออเออเออทานอะไรทานอะไร
ชอบทานผักผลไม้โดยเฉพาะแกงเลียง
หมายถึงขึ้นอยู่ตามแปลงผักอะไรก็ทานเลย
ริมรั้วเนี่ยทานเนี่ยดีมากนะคะกล้วยน้ำว้า
เออ
จริงๆเราเคยนำเสนอข่าวแบบนี้ส่วนใหญ่ก็ทานลักษณะเนี้ยถึงอายุยืนทั้งนั้นเลย
ทานผักทานผลไม้นะครับ
ทานปลาอะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าเนี่ยแหละคือลูกหลานก็พยายามจะมาดูแลเนี่ยนะคะถือว่าแข็งแรง
แต่ก็ยังแข็งแรงนะครับ
เอาไปเรียนแบบได้
ลองดูนะครับทานผักทานปลาออกกำลังกายนะครับส่วนที่จังหวัดสุโขทัยนะครับชาวบ้านก็แห่ไปดูใบมะปรางประหลาดนะครับมีความยาวถึง16นิ้ว
ค่ะ มันยังไงอะ
อยู่ที่บ้านเลขที่
เหรอ
145/2 นะครับหมู่ 5 บ้านท่าช้างตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกนะครับปกติแล้วเนี่ยใบมะปรางทั่วไปเนี่ยโตเต็มที่ยาวสุดก็ 3-4 นิ้วเท่านั้นเองสร้างความแปลกประหลาดใจนะครับเพราะว่าใบนี้เนี่ยยาวถึง16นิ้ว
อ๋อ อืม
จากการสอบถามนางประโลมนะครับเจ้าของบ้านก็ทำให้ทราบว่าตนเองเนี่ยได้นำต้นมะปรางพันธุ์มะยงชิดนะครับไปปลูกไว้2ต้นต้นหนึ่งเนี่ยโตตามปกติแต่ต้นที่ปลูกไว้ข้างๆศาลพระภูมินะครับกลับผิดปกติ
ค่ะ ต้องข้ามศาลพระภูมิด้วย
นะครับ ใช่ลำต้นมีขนาดเล็กและก็สูงนะครับเพียงแค่ประมาณ1เมตรแต่ใบเนี่ยกลับยาวถึง16นิ้ว
อืมแปลกนะส่วนใหญ่มัน
คือไม่ใช่เอาหลายๆต้นมาผูกกันนะ
ค่ะ
ต้นเดียวใบเดียวเนี่ยยาว16นิ้วนะครับทำให้ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างก็
อืม
เดินทางไปตีเลข
นี่เขาเปรียบเทียบกันอันนี้คือปกติแต่มันผิดปกติจริงๆนะคะก็เป็นความเชื่อจะเป็นเรื่องพันธุกรรมอะไรแบบเนี้ย
นะฮะ ก็ลองดู
ก็ตีเลขกันไปแล้วไง
หรือปุ๋ยไป6ทางนั้นเยอะ
เอียงไปทางโน้นเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ครับ
มาดูกันที่จังหวัดมหาสารคามกันบ้างอันนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพในช่องปากฟันสวยไหมไหนดูสิ ฟันปลอมเยอะเหมือนกันนะคะนี่ต้องไปที่นี่ค่ะพี่เจี๊ยบโครงการทันตกรรมพระราชทานเคลื่อนที่
ครับ ครับ
ชาวอีสานฟันดีมีสุขเขามีการประกวดเด็กๆเนี่ยที่มีสุขภาพฟันที่ดีผู้สูงอายุนะคะที่อารมณ์ดี
ครับ
บรรยากาศเนี่ยเขาบอกว่าโหมันมากเด็กๆเนี่ยชอบไงเพราะจริงๆเด็กๆจะต้องกลัวหมอฟันใช่ไหมพอมางานนี้บอกว่าแฮปปี้สุดๆเลย
ครับ อยากเห็นบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามจากรายงานครับ
นะคะ ค่ะ
ที่โรงเรียนชุมชนบ้านกุดปลาดุก ตำบลกุดปลาดุก อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับโรงเรียนและสสส ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่บริการประชาชนที่อยู่ห่างไกล โดยบริการตรวจฟันในโครงการฟันดีมีสุข บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเชียวละค่ะ มีนักเรียนและผู้สูงอายุมาเข้าร่วมจำนวนมาก มีการบริการตรวจฟัน อุดฟัน ถอนฟัน ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพฟัน และการประกวดหนูน้อยฟันดี เพื่อเด็กๆได้แสดงออก แต่ละคนก็โชว์ลีลาการเต้นสุดมัน ดูได้จากน้องหนูคนนี้ แม้ว่าจะอายๆแต่ไหลก็ยังขยับตามเสียงเพลง แหมแหมแหมสุดยอดไปเลยนะคะคุณหนู ซึ่งนอกจากความสามารถของบรรดาเด็กๆแล้ว ไฮไลท์ของงานอยู่ที่การประกวดผู้สูงอายุอารมณ์ดี แข่งขันหัวเราะ ซึ่งลีลาแต่ละท่านก็มีเขินอายกันบ้างเป็นธรรมดาค่ะ นี่คือขำแล้วใช่ไหมคะคุณยาย แต่พอหันมาที่คุณยายท่านนี้ เริ่มคุ้นกับเวที ก็ออกลีลาแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นกิจกรรมที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม หัวเราะวันละนิด สุขภาพดีแน่นอนค่ะ
เห็นแล้วก็ยิ้มไปด้วย
คนที่แข่งขันในหัวเราะไม่เท่าไหร่คนรอบข้างในหัวเราะสนุกกว่านะครับ
มันกว่าอีกนะ
นะครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้านี่แหละเมืองไทยจะพาไปเที่ยวตลาดน้ำขึ้นชื่อ
ค่ะ ที่สมุทรปราการ
แถวบ้านคุณใช่ไหม
เดี๋ยวใบ้ให้ไว้ก่อนน่าสนใจมาก
นะครับจะสนุกสนานติดตามติดใจแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ